ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล ลำเพลิน Official ครับ รถทีมงานสองคันครับ ตอนนี้เจอปัญหาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ลงมา ของบอลยังแค่มื่นๆ นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันถึงกับปืนนะครับ ตอนนี้คือมื่นเลยครับ ตอนนี้ด้านตรงนี้ก็มื่นครับ ลงมาติด พุ่งออก พุ่งออก ออกป้าย ออกป้าย นี่ครับ บัว พ่อยุทธพาเล่นตมแล้ว มันมื่นครับนี่ มันจังเป็นดินใหม่ๆ ดินยังบัดนี้ใหม่ๆ ครับ นี่รถพ่อยุทธก็ลง มันใกล้หนอง มันใกล้สระครับ น้ำน่าจะมาหงอยู่หม่องนี้ครับ ไปเลย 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 รถไถไปบ่ทันครับ พ่อ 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 ดึงให้เรา ดึง เราบ่ดึง ดึง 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 ดึงเลย ดึงเลย รถไถบ่ทัน รถหกล้อครับ รถไถเข้าเกียร์ บ่ต้องเข้าโลแล้ว บ่ต้องเข้าโลแล้ว ปลดออกให้พ่อไปซะ พ่อ พ่อ ปลดออกให้พ่อพุ่งซะพ่อ พ่อ พ่อ เอาวิทย์หนีก่อนพ่อ เอาวิทย์หนีก่อน พ่อ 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 น่าจะพุ่งได้แล้ว พุ่งออกดีกว่า มันแก่นแล้ว รถไถเพิ่น ให้เพิ่นออกก่อนพ่อ ไอ้หนุ่ยถอยไปอีก ไอ้หนุ่ยคือบ่เยอะไปอีก เอาคันนั้นคือบ่เยอะไปอีก คือบ่เยอะออกไปอีก บ่ถอยออกก็คือบ่ถอยออกให้มันสุดทางแล่นรถ โอ้ย ขับรถแหม บ่ถอยออกก็คือบ่ให้ออกให้มันสุดทาง หรือว่าไปบ่ได้ละติ
ให้รถไถเปิดอีก
เปิดตรงไหน บอก
เปิดตรงนี้ครับ เปิดตรงนี้
บอกเพิ่นแน่ บอกเพิ่นแน่
ไอ้
เปิดหม่องนี้นะครับ
เปิดนี่ให้จักหน่อยแน่
เปิดหม่องนี้แน่
โอ้ย อยู่นี่มันเป็นปูน
เป็นปูน
แม่นครับ เปิดฝั่งพุ้น เปิดฝั่งพุ้น มันเป็นปูนแล้ว
เอาเปิดมาก็ได้
อันนี้ก็ปูนครับ เปิดนี่ดีกว่า เปิดนี่แล้วให้วนมาเข้าได้
เปิดหม่องนี้
เอาไปบอกเพิ่นแน่ขนาด
มันเป็นปูนสองฝั่ง มันเป็นปูน เป็นเสาปูนทั้งสองฝั่งนะครับ
เป็นเสาแดนเขาเลย มาตอนนี้เสาแดน
ถอยอีก ตีวนเขาเอา เปิดนี่ออก
บอกเพิ่นแน่ บอกเพิ่นแน่
ตรงนี้บ่ได้เลยครับ ป้าครับ เปิดหม่องนี้ให้แน่ครับ รถตีโค้งเข้าบ่ได้ครับ ติดหม่องนี้ครับ
เปิดกว้างบ่
ฮะ
เปิดกว้างบ่ เปิดออกยัง เดี๋ยวค่าใช้จ่ายจะมาคิดทีเดียวเนาะ รวมทีเดียวได้เลย
ทางนี้บ่ได้ครับ พื้นที่พื้นมันยังดินยังเปียกๆ อยู่ครับพี่น้อง ขนาดบอลแล่นเข้ามามันยังคิดว่ามันแกน มันก็ยังจอดปุ๊บก็ลง ล้อลงปรับเลย ฮะ แม่นบ่ นี่ขนาดบอลแล่นลงมา ห้อยบอลแล่นลงมานะครับ มาจอด จอด มันยังรวมๆ ลง ตอนนี้บอลขึ้นไปจอดพุ้นได้หม่องแก่นครับ ก็เลยยังบ่ทันตีงครับ ถ้าเพิ่นอันนี้เทื่อเดียว ได้ที่ค่อยขยับ เส้นหน่อยแต่แข็งดีพ่อ
ครับผม ขอบคุณครับ
เก็บไว้บ่เสีย เหมือนเส้นนั้นอีก ไปดึงอยู่บ้านหนองคูมื้อนั้นหายเลย นำหาก็บ่เห็น ครับ ตอนนี้ทีมงานเฮาก็เดินทางมาฮอดกันครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอทีมเวทีครับ มามาร์กจุดชี้จุดนะครับ น่าจะกินข้าวกินน้ำอยู่ครับ มื้อนี้เฮาทำการแสดงอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คุณครับ รถทัดก็กำลังย่างแล่นเข้ามาครับ เพราะว่ารถทัดค่อนข้างสูง หลานพุ่นก็ยังเกตยังเคลียร์ครับ เคลียร์พื้นที่ให้ทีมงานตั้งเวทีตั้งหยังได้ ให้รถแล่น ทีมงานแล่นได้นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยครับ เดี๋ยวบอลพาเข้าไปย่างชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นแบบใดครับ พอดีก็มาวัดทั้งทีก็ต้องทำบุญกันแหน่จักหน่อยครับ ดินมันน่วมมันนิ่มครับ เห็นบ่ แล่นไป ดินมันค่อนข้างนิ่มครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ